โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ผมเช่นเคย Moe Day นะ วันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของเกม Identity V กันนั่นเองนะโอ้โหวันนี้เราอยู่กันในส่วนของ skin ยากามิไรนั่นเองนะก็นะครับนะโอ้โหเป็น skin ที่ผมไม่สุ่มมาได้นะเผื่อใครอยากดูกาชาตอนนี้ผมสุ่มเนี่ยเอาเป็นว่าถ้ามีคนกดไลค์เยอะๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าจะอยากดูหรือเปล่ากาชาที่ผมสุ่มไปเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เติมสุ่มเยอะแยะอะไรขนาดนั้นไงผมก็เลย ไม่ลงดีกว่าแบบมันสุ่มนิดนงนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้กลัวที่ไม่เล่นไปด้วย <laughs> โอเค วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของยากามิไรกันนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปร่างหน้าตากันหน่อยดีกว่านะจ๊ะ
僕は夜神ライト。夜の神に月と書いて
โอ้โหเอา แล้วดูหน้าลุกนี่โคตรน่ากลัวเลย
ライトと読ませるんです。
<laughs> เอามีน้องหมาออกกล้องเลยโอ้โหเอา โอ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเที่ยงคืนแล้วเอ้ยเที่ยงคืนแล้วโอ้โหดูยิ้มโคตรเจ้าเล่ห์เลยอะ จริงผมเองเนี่ยก็เคยดูซีรีส์ Death Note มานะแต่นะครับผมไม่เคยดูฉบับอนิเมะเลยในตอนนั้นอ่ะผมยังเด็กอยู่เลยนะ
そして僕は
ผมยังเด็กอยู่เลยนะตอนนั้นผมประมาณอยู่นะม.ต้นละมั้งตอนนี้ผมก็24แล้ว
新世界の神となる。
<laughs> ตอนนี้ก็24แล้วคือนานมากในส่วนของDeath Note เนี่ยคืออนิเมะเนี่ยผมยังไม่รู้จักเลยนะครับในตอนนั้นนะว่าอนิเมะคืออะไรนะตอนนั้น
僕の目を見てくれ。
คืออนิเมะในบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้
これが嘘をついてる人間の目か。
ดังขนาดนั้นหรือว่าดังมานานแล้วผมแค่ไม่รู้จักอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะโอเคก็มาดูรูปร่างหน้าตาของยากามิไลท์กันดีกว่านะครับไลท์ยากามิดีกว่า
そして僕は新世界の神となる。
โอ้โหคือแบบมีความหล่อนะเอาจริงมันแอบคล้ายตัวละครตัวหนึ่งใน Persona 5 นะ ในดีผมก็มีอยู่นะแต่เราจะไม่พูดถึงตัวละครอื่นใน
そして僕は新世界の神となる。
ซีรีส์ Death Note นะจ๊ะโอเคครับผมนะเอามาดูกันดีกว่านะโอ้ โคตรหล่อโคตรหล่อ โอเคเดี๋ยวว่าเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคตอนนี้เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเอาเลยวะ เกิดตรงหาดด้วยนะหาดเรือแตกนะครับ โอ้โหเอาวะเอาวะชัยโยชัยโยเกิดตรงหาดโว้ยมันเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องตรงนี้กันดีกว่านะครับนะโอ้โหบอกเลยว่าเครื่องตรงนี้เนี่ย เป็นเครื่องที่แบบว่าถ้าโดน hunter มาทีก็โดนขังนะแต่มีไม้ให้เล่นเยอะเหมือนกันนะครับนะ แต่ว่าตัว Lawyer เองก็ไม่ใช่เป็นตัวที่แบบจุกคงจุกแข็งอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวมันแค่ไม่ Terror Shock ใช่ไหมครับตัวมันไม่ Terror Shock แล้วก็ปั่นไฟไวนะครับนะก็ ไม่ได้มีของป้องกันตัวอะไรนอกจากการจุกมือแล้วก็สติของตัวเองนะครับ ใช้สมาธิเล่นค่อนข้างเยอะนะสำหรับคนที่แบบเพ่งเลงจริงๆก็คือ ถ้าเรามีแล้วให้เรามีแบบว่าสมาธิในการเล่นอะไรเยอะอีกใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าแบบยังไงนะเราจะไปตรงไหนเรานิ่งพอบางคนเนี่ยบางคนที่แบบเขาเพิ่งเล่นจริงๆเนี่ยเขาอาจจะตกใจเสียงดนตรีใช่ไหม ก็ย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะผมก็ยังรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะตอนที่ผมเล่นเกมนี้ใหม่ๆแต่ ID เก่านู่นน่ะ ผมก็รู้สึกว่าแบบ hunter เข้ามาใกล้แล้วก็แบบอุ้ยมือสั่นอะไรอย่างเงี้ย ไอตอนนั้นก็คือแบบมันตื่นเต้นจริงนะ แต่ว่าเราก็กลับไปรู้สึกอย่างนั้นไม่ได้แล้วไงเพราะว่าเราก็มาไกลแล้วเล่นมา2 ปีแล้ว <laughs> มันก็แบบอะไรมันก็นิ่งขึ้นอะไรมันก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนใช่ไหมโหมันจะเจอในของบอลบอลนะครับ บอลบอลยืนนิ่งๆไง โอ้บอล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 มันจะปีนหรือเปล่าเอาเนี่ยนั่นแหละยังไงล่ะเราอะยังไงล่ะเราอะ เกิดเอาแน่ตีไม้ทำไมตีไม้ทำไมตีไม้อะฟาร์มเป็นไม้ครับเลยเหรอยังไงยังไงโอ้มีการวางระเบิดโอ้ยเกินเบอร์เกินเบอร์วางเยอะเกินวางเยอะเกินพับไปก่อน พับไปก่อนพี่อยากให้น้องพักผ่อนเอาไงล่ะครับเอาไงล่ะครับโอ้โหเอาวะเอาวะ อย่างนี้เราก็บูทไม้หนีไปเลยดีกว่าเราฉีกไปเล่นที่อื่นดีกว่าบอลบอลเนี่ยพยายามทิ้งระยะห่างไว้นะครับอย่าไปจู๊แบบวนๆอะไรมากนะเพราะว่าบอลบอลเนี่ยเราวนไม่ได้ฮะอะไรอะไรก็ฟาดหน้าแม่ทีนึงย้อนสอนเนี่ยเรียกว่าย้อนสอนยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับอ่าฮะบอลบอลนะผมบอลบอลนะผมยังไงยังไง บอลบอลจะตามอยู่หรือเปล่าโอ้โหมันจะตามอยู่นะ เราไม่ต้องกลัวเรื่องเธอเรื่องช็อกเลยอ้าวมีการหน้ากลางอย่างนี้แล้วต้องเดินอ้อมนะถ้าไม้ตรงนี้พังไปแล้วก็ชี้หายแล้วอาชี้หายจริงๆชี้หายจริงๆโอ้ยเอาว่ะผมว่าน่าจะโดนทีนึงแล้วว่ะน่าจะโดนทีนึงแล้วไม่โดนไม่โดนเหมือนบอลบอลเขาจะเดินช้านะครับเพราะว่าเขาน่าจะปิงนะเห็นแล้วบอลบอล บอลบอลโอ้โหยามหมายเลข588นี่จริงเป็นหมายเลขเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้ว โอเคครับผมเราซื้อเป็นรองเท้าก่อนนะครับ ในส่วนของผู้เล่นใหม่นะอาจจะงงนะครับว่าหมวดนี้คือหมวดอะไรก็คือหมวด8 vs 2นั่นเองนะครับ ก็จะมี hunter 2คนแล้วก็มี survivor ทั้งหมด8คนนะครับเราต้องปั่นไฟทั้งหมด7เครื่องนั่นเองนะแต่เครื่องถอดรหัสเนี่ยจะถอดช้ากว่า เกมธรรมดาปกตินะแล้วก็จะไม่มีโหมดเร่งไวด้วยนะครับแล้วก็เมื่ออะไรนะเมื่อ อะไรเพื่อนนั่งเก้าอี้เนี่ยจะต้องรอเวลาก่อนนะครับให้เวลานับถอยหลังหมดก่อนแล้วก็ค่อยไปช่วยนะครับนะไม่งั้นก็จะโดนตีล้มได้นะครับนะพยายามอย่าไปช่วยก่อนที่เวลายังไม่นับนะ โอเคเหมือนน้องถุงจะเดินไม่เห็นเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราเดินตามน้องถุงกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะเขียนชื่อน้องถุงใคร <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเราก็แค่แบบมาแกล้งทนายนิดหน่อยทำไมนายต้องไล่ตีเราแบบนี้ด้วยโอ้โหเกินไปแล้วเอาอันแอกตีแบบปูโซตีแบบปูโซยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับโอ้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้ท่านผู้ชมมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะวนเวียนวนเวียนเวียนวนวนเวียนเวียนวนอ่ะโดดว่าโดดโอ้โหอย่างนี้โดดแล้วทีนึงโอ้โห เอาว่ะหลอกตีหลอกโดดไม่ได้เลยคนนี้โอ้โหคือหลอกไม่ได้ เอาอะรู้งี้ไม่น่าลองเลยโดดเลยดีกว่าเอาจริงเราโดดได้นะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่เทเลอร์อยู่แล้วนะโอเคยังไงฉีดน้ำหอมมาตรงนี้ย้อนกลับมาครับผม อาการบาดเจ็บก็หายไปหนึ่งขั้นนะครับเพราะว่าเราย้อนยูโฟเรียกลับมาแล้วจ้ะเอาครับผมยังไงน้องน้ำหอมเอาไม่ใช่น้องน้ำหอมอะไรน้องถุงของเพ่ไปไหนแล้วเราฉีดมาก่อนนะครับ อันนี้สังเกตด้านหลังเนี่ยโหมันจะมีสมุด Death Note ของเราอยู่นะ <laughs> เฮ้ยโคตรเท่เลย โอเคมีเข็มอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรารักษาก่อนนะท่านผู้ชม
오늘 밤 나와 do it do it you. 심장이 쿵 떨려와 조금 더 가까이 do it do it you.
แรงที่สูงมากๆก็ไม่ค่อยมีคนจับเท่าไหร่อะเพราะว่ามันมีตัวที่ดีกว่านี้นะครับ
밤 하늘 가득 채 운 저 별들 도
แล้วเราโดนสาปด้วยโอ้โหทั้ง8คนเนี่ยเราโดนสาปอยู่คนเดียว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราซื้อปืนไปให้กระบอกกันดีกว่าครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะเป็นยากามิไลท์ภาคยิงปืนนะโอ้โหบอกเลยเราไปขโมยปืนจากแอลมาเอาวะเอาวะแอลก็ยิงปืนเหรอเฮ้ยผมก็ลืมแล้วนะ <laughs> เฮ้ยอยู่ไหนล่ะครับน้องสาวปืนของพี่หายไปไหนเร็วโอ้ยโอ้ยปืนหล่นปืนหล่นเอาปืนมาก่อนโอเคเราเอาปืนมาแล้วนะท่านผู้ชม ยังไงครับยังไงยังไงโอ้โหเอาวะยากามิไลท์อยากยิงนายยากามิไลท์อยากยิงหน้านายโอ้เอาวะเอาวะโอ้โอ้โดนยิงไปแล้วหนึ่งแล้วก็ช่วยเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเอาปืนนะก็จิกแก้ปืนของเราหายไปไหนแล้วปืนเราหายไปไหนแล้วโอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วหยิบปืนมาหยิบปืนมายังไงทำไมใครนักเลงกับเราใครนักเลงกับเราเดี๋ยวนายจะโดนยิงสักทีสองทีนะยังไงเดี๋ยวเราพังต้นไม้หลอกล่อหลอกล่อ hunter อะไรอะไรยังไงยังไงทำร้ายทรัพย์สินของ hunter ไม่พอใจเหรอไม่พอใจใช่ไหมไม่พอใจอย่างงี้ต้องโดนละ ยังไงยังไงอันนี้ปอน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  ผมก็แอบอยู่ตรงนี้เนียนๆนะแต่ว่าเหมือนปอนปอนจะเห็นอ๋อ ผมโดนสาบอยู่นี่หว่าแล้วผมจะแอบกับแมวอะไรเนี่ย <laughs> โดนไปหนึ่งทีโอ้เอาแล้วผมยังไงยากามิไลวิ่งฉีกกันมาตรงนี้ครับผมเหมือนจะกินสโลลากไม้ช่วยกันมาตรงนี้กีกะวิทยาครับผมครับผมก็ยิงไปหนึ่งทีก่อนนะเพื่อให้กีกะฉีกไปได้นะครับ ครับผมเราก็วิ่งออกมาก่อนนะไปเอาแผนที่เรากันก่อนไม่ใช่แผนที่มันคือ Death Note โอ้โหเราเดี๋ยวเราจะเขียนชื่อ hunter ก่อนออกเกมแล้วครับ คือเอาจริงๆเขียนไปก็ไม่อายเพราะว่า hunter เขาตายไปตั้งนานแล้วนะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราคือไปลักบี้กันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมโอเคเรียบร้อยครับเหมือนน้องถุงจะมาไล่เราออกประตูกันแล้วนะครับตรงนี้กาแดงก็หมดไปแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะ ครับผมยังไงหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีตรงนี้น้องถุง น้องถุงถุงยังตามกันไม่เลยตรงนี้อยู่ตรงนี้มันเหงากว่าที่เคยมีใครเห็นใจบ้างไหมเอาครับผมน้องถุงเอาวิ่งตามกันอยู่ในตีวืดไปหนึ่งทีครับผมตีวืดตีไปตัวกากวนแตกตรงนี้ครับผมยังไงยังไงอันนี้ล้อหลอกอ่ะหลอกไฟเหรอหลอกไฟอ่ะเอาดิเอาดิหลอกมั่งหลอกมั่งอันนี้เนี่ยยังไงยังไงเรามันฟันปืนเราสู้เอาวางไปเลยวางไปเลยโอเคเดี๋ยวอาหารหลอกไหมหลอกไหมหลอกโดดรอบนี้หลอกได้นะไอ้ก่อนหน้านี้หลอกไม่ได้เอามีการปักต้นไม้กันมาตรงนี้มีการตีวืดไปหนึ่งทีครับผมหลอกว่าจะกระโดดแต่ก็ไม่กระโดดเหลือเราเป็นคนสุดท้ายของแผนที่แล้วเราไปกันดีกว่าท่านผู้ชมเราใช้ลักบีวิ่งออกประตูกันไปเลยครับผม โอ้โหก็เป็นไงกันบ้างฮะเกมนี้ก็ได้ดูเอ้ยอย่าลืมนะดู skin ด้วยนะครับอย่าเพิ่งดูวิธีการเล่นมากเกินไปนะครับดู skin ด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักเกมดีกว่านะครับ โอเคเรามาต่อในส่วนของ4 vs 1อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็โอ้โหเราเจอ L ด้วยว่ะเอาว่ะมีคนเล่น L ด้วยท่านผู้ชม โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะยากามิ vs L ว่ะแต่เราไม่มีอันนั้นนะอะไรลิกะใช่ปะ โอ้โหเอาว่ะไม่มีคนมีลิกะเลยเหรอ <laughs> เอาว่ะเอ้ย L นายเอาจริงเหรอนายจะสู้กับเราเหรอว่าใครจะปั่นไฟไวกว่าเดี๋ยว L <laughs> โอ้ยังไงอะ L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  อ้าว L L เป็นมิกไปแล้ว <laughs> โอ้ยทำไมไม่เล่น L ล่ะลูก <laughs> โอเคครับผมเราก็เจอในของหมู่บ้านริมทะเลสาบนั่นเองนะครับนะ โอ้โหเอาเลยวะด่านนี้บอกเลยว่าเป็นด่านที่ผมเองไม่ชอบเลยนะด่านนี้เป็นด่านที่ น่าเบื่อถ้าขึ้นเรือได้ก็โอเคนะขึ้นเรือกับตรงเนินเรือได้ถือว่าโอเคมากเพราะว่าด่านนี้มีจุกติกถึงสองที่เลยนะโอเคครับผมโอ้โหยากามิไลท์นะโอ้โหบอกเลยว่าหล่อมากนะโดยแบบกินอะไรหล่อมากเสียดายทำไมต้องมาเป็นทนายโอ้มันจะเป็นน้องกาลาเทียนะหรือว่าน้องกระเทียมของพี่นั่นเองนะโอ้น้องกระเทียมนี่น่ารักที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะบอกเลยผมอวยตัวนี้มาน้องกระเทียมของพี่ โอเคเดี๋ยวเราปั่นไฟเครื่องตรงบ้านเล็กกันไปก่อนมีหัวใจเต้นแรงหน้าแดงกันจีอ้าว mechanic อ้าวชิบหาย โอ้ทิ้งอะไรไว้ด้วยโอ้โหเอาหุ่นออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวหุ่นโดนตีเดี๋ยวจะโดนตามตัวนะน้องแก้วเอาละครับยังไงยังไงเดี๋ยวย่องย่องย่องอันนี้เก็บไว้เท้าเก็บไว้เท้าไว้เก็บไว้เท้าไว้ฮันเต้ไม่รู้หรอกเธอไม่รู้หรอกอย่าให้เขารู้เธอคงต้องกระแดงออกเอาวะเอาวะหาใหญ่เลยวะหาใหญ่โอ้โหมันเล่นปิปเปอร์โอ้การันเกียเล่นปิปเปอร์ชิบหายเลยครับผู้ชมโอ้โหโอ้อะไรนะล้อหลอกล้อหลอกก็หลบไปก่อนนะครับก็เรียกจะเรียก warp มาเหรอจะเรียก warp มาก็โดนตีไปหนึ่งทีก่อนนะ เราไม่เข้าบ้านเล็กนะครับเพราะว่าบ้านเล็กใช้ไม้ไปแล้วนะโอ้โหเครื่องด้านขายก็มีคนอีกยังไงยังไงอันนี้เราจะใช้ลูกปั้นบีบทางเหรอไม่ได้นะน้องสาวน้องสาวพี่อันนี้น้องสาวน้องกระเทียมน้องกระเทียมโอ้โหโดนหนึ่งทีโดนอย่างนี้แล้วก็กระโดดกันมาก่อนนะแล้วก็วิ่งออกมาแล้วครับผมเน้นวิ่งฉีกนะครับเน้นวิ่งฉีกตรงนี้ให้ลูกปั้นดันแล้วก็วิ่งออกมาครับผมยังไงน้องกาลาเทียน้องกระเทียมของพี่กระเทียมสุดน่ารักของพี่ไปไหนละอันนี้ใช้ลูกปั้นบีบอย่างนี้บีบอย่างนี้พี่เลยอย่างชอบยังไงจังหวะนี้เอาฮะน้องกระเทียมตีไม่ได้ตีไม่ได้นะโอ้โหเรากลัวโดนบีบลูกปั้นมากเลยไม่เอาโหวาง creeper อีกแล้ววาง creeper อีกแล้วยังไงยังไงล่ะครับโอ้ล้อหลอกล้อหลอกยังได้อยู่ยังได้อยู่เราวิ่งฉีกออกมาดีกว่าวิ่งฉีกออกมาดีกว่ายังไงอันไหนอันไหนโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจูไปแล้ว60วิแล้วในขวดของไรนะยากามิไรหลอกว่ากระโดดนะโอ้โหกาลาเทีย คนนี้หลอกไม่ได้อีกเดียวนะกาลาเทียคือแบบตีเราเลยนะไอ้จริงเราโดดจริงเราโดดทันนะท่านผู้ชมแต่เหมือนกาลาเทียเขาจะแบบไม่โดนหลอกนะก็คือตีไปเลย จริงๆผมว่าผมโดดทันนะติด creeper อยู่ โอเคฮะโอ้เหมือนนักบวชจะมาช่วยแล้วอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยเหมือนมันจอนะฮะจอมันจะหลุดไปนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเราวับขึ้นข้างบนก่อนโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราดู Death Note นิดนึงนะ เราถือหนังสือ Death Note ดูก่อนกาลาเทียขึ้นมาโอเคโอเคขึ้นมากระโดดไปเลยดีกว่า แล้วก็มีไม้อีกแผ่นหนึ่งนะครับที่เราพับตั้งไว้ถ้ากาลาเทียยังไม่พังเดี๋ยวเรา boost กันโอ้โหยังไม่พังแบบนี้พี่เลยอย่างชอบไปเลยครับวิ่งฉีกกันไปต่อผมเดี๋ยวเราไปเล่นแมสตรงด้านซ้ายดีกว่าอ้าวมีคนอยู่ตรงแมสด้านซ้ายเราก็เข้าไม่ได้อีกเราก็วิ่งตรงยาวไปเลยครับวิ่งตรงยาวไปเลยยังไงยังไงยังไงดันไปเลยดันไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยลูกปั้นของกาลาเทียเนี่ยบางทีก็ทำให้เรา boost speed ได้เหมือนกันนะแต่นะครับนะถ้าใครบังคับไม่ดีก็ระวังโดนกระแทกฮะโอ้โหยังไงครับผม ยังไงฮะยากามิไหลยังคงจูกันอยู่ในของน้องกาลาเทีย น้องกาเทียมวาง creeper กันก่อนนะมีการกลับ skill มาจะไปวิ่งหรือเปล่าเขาบอกเอ้าอู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมนึกว่าเขาจะวิ่งนะผมก็เลยแบบกระโดดข้ามสวนแต่ว่าลืมไปว่าเขาวาง creeper มันก็ติด cooldown ดิวะ ครับผมยังไงครับผมนั่นแน่ยังไงอะเราอะยังไงอะยังไงอะโอ้เมื่อกี้เราโดดไปมอบแล้วเธอตีเราไม่ได้หรอเพราะเราหล่อเกินใช่ไหมล่ะเราหล่อเกินโอ้โดดทันนะโดดทันนะน้องกระเทีย อะไรน้องกระเทียมน่ารักของพี่น้องไปไหนแล้วโอ้ยน้องใช้ลูกปั้นเก่งจังเลยอ่ะโอ้โหใช้เยอะเกินใช้เยอะเกิน เอาไว้คนอื่นมันก็ได้จะเก็บไว้พี่คนเดียวไงโอเคเราเปิด Death Note แล้วก่อนนะ เหมือนจะไปหาคนอื่นแล้วนะเนี่ยไง เราแบบหล่อไม่พอไงก็ไม่หาคนอื่นเลยดูดิดูดิ อยากจะมีผิดตรงไหนอ่ะโอ้โหเอา ตรงนี้เครื่องสุดท้ายก็น่าจะเตรียมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บประตูกันเลยมีการจุดเครื่องมาเรียบร้อยครับผม โอเคก็โอ้ยเหมือนลิขะไม่ใช่ลิขะดิอะไรนะช่างกล mechanic นะก็เคสประตูไปแล้วเขาไม่ได้เล่นกวนลิขะไงผมเอ้ามันจะหุ่นเคสประตูด้วยโอ้โหหุ่นแบบเหมือนลิขะมากอ่ะ ดูดิมีความคล้ายแบบมากๆเลยนะเดี๋ยวเราดูหุ่นกันนิดนึงดีกว่านะเดี๋ยวถ้าผมคุม mechanic ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อเครื่องประดับมาด้วยนะครับผมนะโอ้โหเอาอ่ะหุ่นเท่มากเลยนะผมว่าโดยส่วนตัวผมชอบหุ่น ของ Death Note มากกว่าดันกระปะนะแน่ๆเจ้าของมาแล้วเจ้าของมาแล้วแต่ไม่มีลิขะไง ไม่ <laughs> เป็นไรเธอซื้อหุ่นมาอย่างเดียวพอโอเคเราออกกันเลยดีกว่าครับ โอเคผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยบ๊ายบายไว้เจอกันจ้า